สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์นะคะ ทำงานค่ะทุกคนเดินเอาขยะออกมาทิ้ง เลยได้ถ่ายคลิป รอบๆแถวที่อยู่ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ กลางวันเงียบเงียบ เป็นหมู่บ้าน มันไม่มีคนอยู่เนาะเขาก็ ทำงานวันนี้วันหยุดก็ต่างคนต่างก็ไปหาเที่ยวกันนะคะ ป้าจุ๊บก็ไม่ได้หยุดเหมือนเดิมค่ะทุกคน ทำงานอยู่ตลอด ก็ทำไปเนาะ งานของเราไม่เหมือนกัน เงียบค่ะเงียบ ท้องฟ้าก็แจ่มแดดจ้าเลยค่ะทุกคน ผ้าก็ยังรีดไม่เสร็จงานมันล้นมือเนาะก็ทยอยทยอยทำ ทำไปแต่ละอย่าง ผ้าเมื่อวาน รีดต่อเนื่องจากเมื่อวานนะเมื่อวานรีดชั่วโมงหนึ่ง รีดแต่ชุดลำลองค่ะทุกคน แต่ชุดทำงานน่ะ เดี๋ยวเดินเข้าบ้านป้าจุ๊บก็ต้องรีดชุดทำงาน ก็งงเหมือนกันแหละทุกคน <laughs> อยู่มาทำทุกอย่าง โอ้ย ทำ นานๆเข้าก็ ชักเหนื่อยเหมือนกันค่ะทุกคน ยืนพักก่อนค่ะยืนพัก ให้หายเหนื่อยก่อนค่อยเดินเข้าบ้าน เงียบเงียบค่ะทุกคน มันไม่มีคนเนาะ กลางวันนี่ก็วังเวงเหมือนกันนะ ถึงแม้จะเป็นกลางวันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคะหายเหนื่อยแล้วเดินขึ้น มันเป็นเนินเนาะทุกคนเราต้องเดิน เดินก็ถ้าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็จะหอบหน่อยแต่ว่านี่ป้าจุ๊บออกกำลังกายบ่อย ขนาดว่าบ่อยยังเหนื่อยเลยค่ะ มันเหนื่อยเพราะว่าป้าจุ๊บทำงานต่อเนื่องเนาะ มันก็เลยเหนื่อยค่ะทุกคน โอ้ยเห็นกล้วยเห็นนก บรรยากาศก็ดีดีค่ะ เงียบสงบ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้ ขอบพระคุณทุกคนที่คอย support นะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขออนุญาตลงก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าบ้านทำงานต่อค่ะ รีดผ้า ให้มันเสร็จก่อนค่ะ ประมาณชั่วโมงละค่ะทุกคนถึงจะเสร็จ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ